สวัสดีครับวันนี้เรามากิน กาแฟที่ร้านช้อนเงินกาแฟนะครับ กาแฟป่า นะครับมาดูนะครับว่าเรามาดูกันนะครับ ภายในเป็นระบบของธรรมชาตินะครับ ซึ่ง อยู่ที่บางกะม่านะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ
ที่ว่าผมขับรถขึ้นไปอ่ะผมไม่ได้ใส่เกียร์โฟไว้นะผมขับสองล้อขึ้นไปเลยอ่ะนึกแต่ในใจคิดว่าใส่เกียร์โฟไว้นะ
อ๋อครับ
เข้าใจว่าใส่เกียร์โฟไว้นะที่ไหนได้ขึ้นได้เฉยเลยงง
ครับอ๋อแต่ก็ขึ้นได้ใช่ไหมครับ
ขึ้นได้
ขึ้นได้ แต่ว่าอาจจะทุลักทุเลนิดนึง
ผมเข้าใจว่าโฟแล้ว
ครับครับ
แต่ผมไปกดปุ่มกันลื่นเฉยๆไม่ได้โฟ
อืม
นี่ครับเจ้าของ ช้อนเงิน
ครับผม
อะโวคาโดนะครับ
ปลูกเองเลยพันธุ์อะไรครับ
รอบบ้านเป็นโรบัสต้า
โรบัสต้านะครับ
ครับโรบัสต้าครับผม เป็นกาแฟ
อาราบิก้าปลูกไม่ค่อยได้อะหรือว่า
ปลูกเป็นต้นแต่ว่าเม็ดตรงหน้าบ้านที่จอดรถอ่ะ
เป็นต้น อ๋อ
มันจะติดลูกได้น้อยมากติด1 ใน 4ของอันเนี้ยครับ
ลูกชาย
อันนี้ก็จะเป็นชาดอกกาแฟครับผม
นี่นะครับเป็นกาแฟที่ปลูกเองนะครับ
นี่เด็กปอะไรปหนึ่ง
นี่ปลูกเองใช่ไหมเนี่ย
ปลูกเองหมดเลยครับทำเองปลูกเองทุกขั้นตอน
ปออะไรครับลูก
ปหนึ่งไหมลูก ให้ลุงไทยถูก
ป.1
ชาดอกกาแฟอ๋อชา ไม่มีครับไม่มีครับผมมีชาดอกกาแฟ
เอากาแฟดีกว่ากาแฟทำเองดีกว่า
ได้ครับผม
แกทำเองเลย
ได้
นะครับ เป็นกาแฟสดที่ปลูกนะครับร้านนี้นะครับ เป็นกาแฟสดปลูก
วันปกติคนเยอะไหมครับ คนมาพักไหมวันจันทร์ศุกร์
น้อยครับเต็มที่ก็เต็นท์สองเต็นท์ครับผมแต่ก็ไม่ได้มีจันทร์ศุกร์ครับก็มีวันพุธสักวัน
อ๋อ
ครับผม วันธรรมดาจะคนน้อยครับ
เมื่อคืนอากาศดีนะพี่อากาศดี
ครับ